สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับมาติดตามเรื่องราวข่าวสารกรณีที่ทางด้านประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงผู้นำของฝรั่งเศสนั้นให้การต้อนรับเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบียที่ทำเนียบปาแลเดอเลลิเซ่ในกรุงปารีสเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ทั้งนี้การเสด็จเยือนฝรั่งเศสของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดซึ่งทรงถือเป็นผู้ปกครองโดยพฤตินัยแห่งราชอาณาจักรซาอุดีอาระเบียเกิดขึ้นหลังจากเอ็มมานูเอลมาครงนั้นเดินทางเยือนเมืองเจสดาเมื่อเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเพียงสองสัปดาห์หลังการเยือนซาอุดีอาระเบียของประธานาธิบดีโจไบเดนที่หวังฟื้นฟูความสัมพันธ์กับรัฐบาล ซาอุดีอาระเบียหลังสงครามยืดเยื้อระหว่างรัสเซียกับยูเครนส่งผลกระทบอย่างหนักต่อเศรษฐกิจรวมถึงราคาน้ำมันส่งผลให้สหรัฐและพันธมิตรทางตะวันตกนั้นพยายามซ่อมแซมความสัมพันธ์กับซาอุดีอาระเบียแม้กล่าวหาว่าเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมานมกุฎราชกุมารนั้นทรงอยู่เบื้องหลังการเสียชีวิตของนายจามานคาชอกกี้ผู้สื่อข่าวที่เรียกว่าทำข่าวเนี่ยให้ร้ายกับรัฐบาลซาอุดีอาระเบียมาโดยตลอดซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ แม้ไม่มีการแถลงการอย่างเป็นทางการจากฝ่ายใดแต่แหล่งข่าวระดับสูงในรัฐบาลปาราในรัฐบาลของฝรั่งเศสนั้นเนี่ยครับให้ข้อมูลว่าเอ็มมานูเอลมาครงหยิบยกประเด็นเกี่ยวกับสิทธิมนุษยชนขึ้นมาหารือกับมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบียนอกจากนั้นแล้วเนี่ยก็ยังพูดถึงข้อตกลงนิวเคลียร์อิหร่านที่สหรัฐและก็ รัฐบาล อิหร่านนั้นยังคงพยายามเจรจากันใหม่และหาแนวทางนะครับเรื่องของการผลิตน้ำมันขององค์การกลุ่มประเทศผู้ส่งออกน้ำมัน นั่นก็คือโอเปกซึ่งซาอุดีอาระเบียนั้นเนี่ยครับก็ต้องเรียกว่าเป็นกำลังหลัก ของกลุ่มโอเปกในเวลานี้ ปัจจุบันนั้นฝรั่งเศสถือเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกอาวุธรายใหญ่อันดับต้นให้แก่ซาอุดีอาระเบียแต่ทว่าเผชิญกับแรงกดดันจากหลายฝ่ายมากขึ้นเพื่อให้ทบทวนเรื่องดังกล่าวหลังซาอุดีอาระเบียเข้าไปร่วมกับสงครามในเยเมนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ด้านองค์การนิรโทษกรรมสากลหรือว่า Amnesty International วิจารณ์การที่ทางด้านเอ็มมานูเอลมาครงให้การต้อนรับเจ้าชายโมฮัมเหม็ด บินซัลมานมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบียอย่างอบอุ่นว่าเป็นการสร้างความชอบธรรมให้กับการต่อรองผลประโยชน์ทางการเมืองอย่างไรก็ตามผู้นำฝรั่งเศสกล่าวว่าซาอุดีอาระเบียเป็นประเทศที่สำคัญเกินกว่าจะเพิกเฉยได้นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับล่าสุดนั้นเนี่ยมกุฎราชกุมารแห่งซาอุดีอาระเบียนั้นเนี่ยครับก็เดินทางเยือนฝรั่งเศสก่อนหน้านี้เดินทางเยือนประเทศกรีซนะครับแล้วก็ไปพูดคุยตกลงกันเนี่ยในหลายเรื่องหลายประเด็นแต่ว่าล่าสุดนั้นเนี่ยพระองค์ท่านนั้นเดินทางไปยังฝรั่งเศสแล้วเอ็มมานูเอลมาครงก็อย่างที่บอกนะครับบอกว่าความสำคัญของซาอุดีอาระเบียนั้นเนี่ยเกินกว่าที่ฝรั่งเศสจะเพิกเฉยต่อหลายเรื่องหลายประเด็นนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวครับที่ช่อง THA Internews นั้นเก็บมาฝากคุณผู้ชมกันครับ